สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะครับ ก็มื้อนี้พาเข้าโคกครับขึ้นโคกมาเก็บเห็ดครับ มาฝั่งสกลนะครับฝั่งสกลฝั่งที่เคยเก็บนั่นล่ะ จำหมวกได้บ่ครับ หมวกสีแดง ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะครับที่บอกว่าเสียนะครับ แต่ว่า ไปเห็นอยู่ใต้บล็อกรถครับใต้เบาะรถเนาะ ก็ เก็บมาได้สักพักแล้วล่ะครับเก็บมาได้สักพักหนึ่งละ ป่าเริ่มหึมแล้วครับเริ่ม เดี๋ยวปล่อยให้แดดออกสัก2 มื้อ ก็สิมาเก็บใหม่ครับผมว่า เห็ดก็น่าจะหลายเนาะช่วงนี้ก็พอได้เก็บอยู่ครับแต่ว่ากับเห็ดก็ยังออกบ่เต็มที่อยู่ครับ ครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ ส่วนตัวผมก็สิ ขอลาไปส่ำนี้แหละครับ ก็ เก็บเห็ดจนสิแล้วแล้วนะครับจังสิได้มา กล่าวทักทายนะครับจังได้มากล่าวทักทายพี่น้อง FC เนาะครับ ส่วนผมก็ขอลาส่ำนี้แล้วครับ มื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับ สวัสดีครับ คุณแม่เห็นเห็ดครับ ฮ้องบักแฮงหนึ่ง
ใส่แล้วกระต่าย
อยู่ไสล่ะ โอ้
ตายไปจังขีดกระต่าย
เห็ดหน้ามุมหน้าเมา
ไปขีดขึ้น
มาเก็บแม่บ่มีอันนี้นี่ บ่มีมือเก็บเลยเนี่ย โอ้เห็ดอิหยังนี่นะ เห็ดหน้าแลบ่
นั่นแหละ
คือดอกใหญ่จัง จักดอก
นี่
สามดอกนี่บ่
พุ่นซุ่ม
พี่ดอกหนึ่งมาเก็บอันนี้ นี่แม่ อุปุนี่หน่อยอยู่พุ่น
ใช่อะ
นี่นี่แม่ เห็นไหมดอกไอ้ตุ่มๆเห็นไหมอยู่ต้นไม้ทางพุ่น เห็นบ่
แม่บ่เห็น
อยู่ใต้ต้นไม้เห็นไหม ย่างเข้าไป
เอ๊ะ นี่ดอกหนา
ดอกเบิ่งดอกนี่ครับเป็นตาฮักปานนี้การ์ตูนเนาะ อุปุอยู่ เห็ดก็บ่ค่อยเกิดหรอกครับ นี่อีก ปึ๊บ
นี่ค่ะ
เห็ดข่าบ่ จักดอก เอา สองดอกครับ
เห็ดก็บ่ค่อยมีปานใดดอก
เบิดแล้วบ่
เบิด
เบิดแล้วครับ
ใส่เลยแม่
เอาเลย เห็ดกอกเห็ดน้ำหมากขึ้นหน่อยเถอะ
เอามันคือ มันไปอันนั้นแล้ว
บ่สามัคคีกันจักเม็ด
มันอัน
ป้าดเฮ็ดอันเอาท้ายอันเฮ็ดอันเหลืองๆนี่ก็เฮ็ดกินบ่ได้ก็เท่นี่เลย
เห็ดงามบ่
ได้สามดอก โอ้ยได้เขาเอิ้นเฮ็ดหยังก่อนเฮ็ดน้ำหมากบ่ เฮ็ดน้ำหมากสามดอก
เอ้ตู่เพิ่นสิเต็มตาแล้ว
เพราะว่าเป็นคนมักเฮ็ดอันนั้นเนี่ยก่อน เฮ็ดค่ะ
เบิ่งแม่ก็ได้ลูกก็ได้เห็ดข่าบัดนี้
ได้หนึ่งบ่ติ
อ๋อพี่ดอกหนึ่งเด้อพี่เด้อ พี่เนี่ยจีมันบักหลายหนึ่งยาย อ๋อเก็บให้นำ
เก็บโลดเก็บที่ตาโลดเด็ด
กูแต่ว่าจีเห็ดข่าแม่
ที่นั่นเลย
กูดอก
ค่ะ
เฮ็ดค่ะ ของใหญ่แห้งหลายค่ะเฮ็ดค่ะ
โอ้ยอยู่เพียงไรตัว เอาคนบอกให้เก็บเอาเลย
เก็บโลดเด็ดเอ้ยเก็บโลด ยังไปเก็บอยู่สวนนั่นสิ โอ้ยทางมันมูเฮ็ดกินเนาะลูก
ว้าเห็ด เปิดดอกดูมีบ่ ครับดอกน้อยๆมัน
นี่กินเฮ็ดคาเนี่ยที่เชื่อจะกิน
เอาโลดละ
มันได้กินกะทิ
<laughs> มันบ่มีเนาะเฮ็ดจั่งใด นี่ครับดอกน้อยๆเอาเลยนี่ เอาเลยล่ะนี่ครับ ดอกเห็ดข่าบ่เนี่ยมองเพิ่นก็เห็ดข่าบ่ ป๊าดพู้นครับเปิดออก
ล่างๆเลยนะคะ
<laughs> ป๊าด มีแต่เห็ดข่าเอาต่อยครับพู้นเนาะ กองครับกองไว้เลย
เดชแต่แม่นเฮ็ดดินเฮาได้แข็งเนาะ
โอ้ยเห็ดดินนี่ ไอ้สิว่าจั่งใดพู้นน่ะยาย จีมันบักหลายหนึ่งแหม
เอา
หลายก็จงไว้เพิ่นเก็บน้ำ
บ่
อู้บักน้อย
พู้นเหรอ
เก็บรถแม่สิเก็บต้องพี่ คนเราฟังเยอะแยะไปเลยทั้งให้และขัด มันเฮ็ดแกงอีถูกพ่อแกงละ
<laughs> มีอีกบ่ มีดอกน้อยมันสิหื้นครับบ่ยาย
โอ้ยแล้วเขาเอาได้เอาเลยอันนี้เอาบ่ได้เขาก็ต้องเอา
มือนี่ครับ มีดอกงามๆ คุณนะครับ นี่เนี่ย บ่เอาก็เสียดายนะเอารถ เอาไปนึ่งแกงบ่ได้ดอก ว่าซั่นมันหื้น <laughs> ไปนึ่งจิ้มน้ำพริกว่าซั่น เบิ่งครับดอกน้อยๆพู้นเด้อ เต็มอยู่ บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่น
มัน
บ่ได้ <laughs> บ่ได้หลายส่ำยายดอก ข้าแต่สะออนเห็ดอยู่ เบิ่งนี่ครับพี่
โอ้ยมันเกิดเข้าวัดเนี่ย
ขาวออกหลากอยู่ พู้นเด้อ เห็ด
โอ้หมูนี่ทำไมมันใหญ่นี่เต็มป่าเนาะ
ก็
มันบานนะสิบานนะมันก็พอดีสิแซ่บ
สะอ่อนบ่ <laughs> มีแต่เห็ดข่า
บ่เกิดบ่ได้แกง
หาเบิ่ง เชื่อมันอาจจะเกิดอยู่เด้ อันนี้สิบ่เอาครับนี่ ปล่อยไปเลย มันหลายอยู่ นี่ มีอีกข้างใน มีแต่ดอกน้อยๆครับมื้อนี้ เห็ดอะไรเอ่ย ป๊าด ขาวโจกโขกอยู่ครับ
เห็ดข่าเอาเลย เห็ดข่า เห็ดข่า ก็บ่ใหญ่ปานใด
10 กว่าดอกเลยล่ะ บ่มีดอกงามๆครับ มีค่ากันเลย
เอาเลย
หมู่เก็บกับยายบางอย่างนี่หลายกว่านี้อีก แต่มันดอกบ่ใหญ่ส่ำนี้
ป๊าด เห็ดละโงกอีหยัง ดอกใหญ่แท้
แยก เขาเจ้าว่าแยกขากับดอกอะไรเนี่ย ตัด
ก็จะเอาแหลบไปก่อน
สองดอกครับ เห็ดละโงก
เข้าเก่าเลย เพราะว่ามันอึดเห็ด อันนี้ไปเห็ดเสือ หัวเสือบ่ เห็ดหัวเสือมันเอาเด็ก
เอากูเหล็กก็ได้อยู่ตัวละ
ปาด เอาที่ได้เห็ดขาใหญ่ไม่ได้
โอ้ย กูไปเก็บอยู่แก่เลยนะ เที่ยเป็นสะบันว่าฉันหมู่ไปแห้งเอิ้น
ความมันลงแล้วแม่
ความน้ำมันลง
ความน้ำลงแล้ว เอาสิได้แกงอยู่ดอกเนาะ โอ้ มีแต่เห็ดนาเหล็ก เห็ดนาเหล็ก
ใช่แล้วก็ตาแม่
ดี
ว้าย คือเห็นนะ
หาแม่ ข้างๆนี่
เห็ดนั่นตัวนี้
คุณแม่กับคุณลูกคือสิได้แกงเห็ดดินแล้ววะ
คุณแม่เห็นเห็ดครับ เห็ดหยังอ่ะ
ไข่บ่ได้
อ๋อ เห็ดหยังไงนะ
เห็ดหาด
โอ้ เห็ดเน่า
เห็ดหาดเหลือง คือได้สองดอก
ได้ อ๋อ โอ้ เห็ดกระอึด บานไปแล้วครับนี่ไปเลย
เห็นไม่ได้เลย
เห็ดถ่านครับ อันที่แตกๆเอาอยู่บ่นะ
เอาหมดเลยเอาเหยียบ
เราบ่เห็นบ่
เราเหยียบ
มันเป็นเราบ่เอาบ่
บ่เราเหยียบนะ มันคือบ่เอาเราบ่เห็นมัน
ชิด ครับ
โอ้โห นี่เด้อ
นี่ดอกหนึ่ง โอ้เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งแม่ ที่ใส่ สองดอกสามดอกตัวนี้ เห็นน้ำผมบ่ครับ เคลียร์เราคือบ่เป็นหยังดอกนะ โอ้ ดอกซ้อนดอกสี่ดอกครับ
นี่เลย
เก็บเลย นี่นะครับ เคลียร์เอาเห็ดถ่านครับ พวกย้ายไปได้เบิดแล้ว
ใส่
แต่ว่าเห็นพุ่นนะครับอยู่โพ้นพุ่นนะดอกหนึ่ง นี่ เนี่ยมาได้ไกลๆ เห็ดถ่าน เบิ่งครับ ห้อยคนเหยียบซิดมาตรงนี้เลย <laughs> เหยียบ เพิ่นหา
เอาเท่าไหร่ขึ้น
เพิ่นหาเร็วนะครับงานนี้ เพิ่นเคลียร์เร็วเลย แต่เพิ่นก็ได้หลายคือกัน ดอกเดียวบ่
ดอกใหญ่จัง
บ่แม่นเห็ดถ่าน บ่แม่นเห็ดถ่านนี่นะ
โอ้เห็ดหน้ามุม เห็ดหน้ามุมมันออกเป็นมุมให้ตัว
เอาอยู่บ่เนี่ย
เอา
เอาอยู่
ที่ไหนเขากินก็คัก
นี่ครับ เห็ดถ่านเฒ่า เดี๋ยวใส่มีดครับ บ่ปลอดภัย
โอ้ยครับ
ดอกใหญ่เลยดอกเดียว มีอีกบ่ ที่ครับ เห็ดถ่านเลือด มีดอกเดียวบ่ เอาข้างนี้นะ
มาขายนะ
คือแม่เห็นอีกครับ ดอกหนึ่งแม่นบ่ อ๋อ นี่ครับ เพิ่งได้เก็บเห็ดถ่านเลือดแม่นบ่ ดอกบ่สมบูรณ์ปานใดครับ มีแต่เห็ดถ่านล้วนๆเลยครับ หม่องนี้ หม่องป่านี่ เห็นเป็นหมู่แล้วครับอันนี้ เห็นบ่ สาม สี่ มันมีอีกบ่ทางฝั่ง ห้า หก เจ็ดดอกบ่ คือมันคือเป็นแปลนจังซี่
เห็ดถ่านล้วน
ๆ สิเต็มตาแล้วครับ
เห็ดถ่าน
ว่าสิบ่ได้เห็ดก็ได้อีกแล้ว ดอก สอง สาม สี่ ห้า หก อยู่ขอนไม้พุ้นน่ะ ปิ่นลงไป
เขาเจ้าเหยียบ
พุ้นน่ะ ปิ่นลงไปแล้วพุ้น นี่เด้ดอกพุ้นน่ะ อยู่ในพุ้นน่ะ เบิ่งมือดีนะ แต่อีหยังอยู่ข้างใน เอามีดได้ไหม เกี่ยวนะ <laughs> คือมันเกิดอยู่จังซี่ครับ พุ้นน่ะ ผู้บัง บังเบิด เกิดนี่ดอกหนึ่ง
แต่มันเหี่ย เดี๋ยวเก็บไว้ในสองดอกนะ
นี่ครับ สองดอก ตอนแรกแม่เห็นสองดอกแม่นบ่
อันนี้แม่เคลียร์มาแม่บ่เห็น
โง่ก็ขึ้นมาจังมาเห็นแล้ว นี่ดอกงามครับ
เคลียร์ไปแล้ว เอาเม็ดเหล็กเอาไว้ใส่บ่
อ้าว
เงืดหลาย ถ่านเลือดเลย
กำลังว่าสิถ่วงว่าเหยียบ เหยียบซ้ำ
เหยียบอีหลี
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดบัดนี้เห็นแล้วเห็ด เมื่อเช้านี้บ่ได้เห็ดเลย
แต่ใครมาป่านี่ก่อนเนาะ นี่แต่ดอกใหญ่ครับมีแต่เห็ดถ่านล้วนๆเลยเห็ดถ่านอ้อยต่อย
แต่เห็ดถ่านล้วน
เนาะ ถ่านอ้อยต่อยเลยเนาะ
เห็ดถ่านเลือด
มีจักดอกมั้งนี่ สองดอก บ่ย่านบ่ บ่
มันก็แปลนอยู่
ขึ้นอีกดอกหนึ่งครับ เมื่อตอนนี้ผมสิเก็บเอา ตอนแรกเห็นดอกนี้ดอกเดียวครับก็เลยย่างอ้อมหาเบิ่งเทื่อมันมีเนาะก็เลยเห็นอีหลีครับ นี่เด้อ
เอาแต่ละแม่ส่งเขาตาย
โอ้เพิ่นครับมีดอกงามๆให้ทานนะ ดอก โอ้ดอกนี้แม่เนาะเป็นตาแซ่บแท้ พูดอะ มึงเนี่ย โอ้โหมีแต่เห็ดถ่านเลย อันนี้เห็ดถ่านธรรมดาครับเห็ดถ่านหน่อยเห็ดถ่านใหญ่บ่
เห็ดถ่านเลือดเห็ดถ่านไง
เห็ดถ่านเลือดเนาะนี่เนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ถึกแดดครับเพิ่นก็เลยเป็นสีขาว แต่ว่าถ้าถึกแดดนี่ ถ้าถึกแดดก็สีดำ
มึงได้แม่เหยียบนะ เหยียบมุนอุ้ยปุ้ยเลย
ยังบ่ได้ย่างไปไกลทางใดอยู่แต่หม้องเดียววนไปวนมาอยู่ครับ ปุ๊อยู่ดอกนี่ก็ได้นี่นะ อ่ะเอาเอง เสียงผู้ใด
มันเป็นทางสกลเนาะทางโศกก็มีอยู่เฮ็ด
เฮาก็ทางสกลแม่นบ่นี่ ก็ยังเห็นดอกนึงอยู่ในนี่ล่ะ
สกลนครบ่ โต
เบิ่งครับสิพาเอาเห็ดนาแหละ แม่เคลียร์ไว้ให้ละ 1 2 3 4 5
พี่กระต้าแม่พี่กระต้าแม่พี่
5ดอกครับ อันนี้จิ้มบ่ ดอกน้อยๆยังแสบครับนี่ โอ้ยเดี๋ยวจังตัดขาเอาดอก <laughs> ผมถือกล้องมือเดียวเนาะ เอาไปกองไว้นำกันครับเดี๋ยว จังตัดเทื่อเดียว อยู่ใส่อีก ที่อีกครับ เอาไปยังสิแล้วครับเดี๋ยวจังมาเอา กล้องสั้นนะครับนี่ ครับ แล้วก็พี่ครับโอ้บึงจีนะ เอาบ่แม่ดอกน้อยๆเนาะ
เอา เอาลูกไม่หาเขาบ่ได้มาหรอก
เอาไปให้คนอื่นซะ
บ่เอาเลย
<laughs>
เอาเก็บได้เก็บไปเลย
มันดอกน้อยพูดไหม
อ๋อไม่งามเลย
นี่นะครับ เอาบอกไว้เอาก็เอาแทน จู่เขาเจ้าไรเขาเจ้ายังประดำอยู่ โอ้นี่ครับ โอ้ดอกงามครับ
น้ำปลานี่แหละ
คุณนะ แหกหมานครับคนแรกแหกหมาน สองดอก คุณนะ
ดอกใหญ่บ่เล็กโอ้ดอกงามเนาะ
เนี่ยมาตาคาให้นะ
มีดเล็กเลยสินะ
บอสมันถือมีดอยู่
ที่เห็นของดำ
เอาเลย คุณนะ เคลียร์บังเลยนะมือนี้แม่
มันจะส้มมันจะบาดไง
พี่ดอกหนึ่งครับพี่
ออกมาทางพี่
เนี่ย เอานี่ว่าย่างต่ำหน่อยมา
มาต่ำเลย
<laughs> ย่างต่ำเนาะก่อนไม่สิได้
มันได้ทาง
พี่ทางพี่บักลาย อ๋อหลาย
เฮ็ดแต่เห็ดถ่านล้วนๆ
หลายอีหลีบ่ได้ตัว <laughs> พี่ มีอีกบ่ โอ้ไทยบ่ได้ตัดออกครับ คือแบบมั่วๆกันไปเลย
<laughs>
จักดอกแม่
เก็บ8 ดอก
โอ้เอาแม่
ป้าดเห็นแต่ก็ดอกงามแต่
เฮ้ยข้างใต้ก็มี
มันเกมกัน
เห็ดถ่านเลือดครับ
ดอกง่ายพอ
ย่างไปย่างมาหม่องเก่าก็ยังเห็นอีกอยู่ครับ
พนาเล็ก
ได้
เอาอีกด้วย
ได้
โอ้ยหักสำเร็จ
สามดอก
หักสำ เขาเจ้าเหยียบมันเลย
ย่างมาวนมาก็เห็นอีกคือเก่าครับ
นี่คือแกดอกน้อยมันออก
ไหน บ่เห็นเนาะ เห็ดถ่านล้วนๆนะครับมื้อนี้
เอากระต่ายไว้ข้างนอก
สรุปผลงานครับ ทุกคน เอา6 คนก็มีหากระตา
บ่ของแหลมไปเที่ยวอยู่กับตานึง
<laughs> เห็ดคือกันเบิดเลยนะครับ
เอาเห็ดโตเลยหนู ดอกงาม
อันนี้ของเมนู อันนี้ของเมนู เอ้า เห็ดอันนี้ก็เอาซะบ่เนี่ย
เห็ดหำฟานก็เอาตัวไปย่างเสียบ ย่างแซ่บก็ดอก
กินนี่หว่า
ปุดๆ คือ
คนสิกินเห็ดหำฟาน
อ๋อ คือบ่บอกสิได้เก็บให้หลาย เห็นหลายอยู่นะ
โอ้ย เอาไปอันงองๆ เหลืองๆ มันออก บัดนี้เอาเกลือเซา บ่แน่บัดนี้ เอาไปย่างไฟบ่
เดี๋ยวสะอ่อนนะครับ ได้ทุกคนเลย นางเศร้าเมื่อยครับ คุณ
กินข้าวพร้อม มาเลยพี่น้องมากินข้าว
เศร้าเมื่อยกินข้าวพร้อม
แล้วออกมาพี่ เขาไม่อยากกินพี่น้อง
นี่ปิ้งปลาไหม